เพื่อนปากอ้า
แม่ตกใจ
วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลง
ใจจงมั่นค่ะ
ของอะไรพี่ชง
ของพี่เก่งทัศเออไม่ใช่เก่งนะ
ทัศยะ
ชื่อนะ
พี่ KENG HARIT กับพี่ปรางปรางทิพย์ค่ะ
เพราะว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าขอให้พี่เนี่ย react เพลงนั้นก่อน เพลงนี้ใจจงมั่นก่อน แล้วก็รีบมาทำให้ก่อนเพราะวันนี้เลิกงานคือรีบมาเลย
ใช่
นะคะ
ซึ่งมันเป็นเพลงประกอบในซีรีส์เรื่องเขมจิราด้วย
อ่ะฉันส่วนตัวนะคะกองแกงยังไม่เคยดู อ่ะโชโคล่ะ
โจโฮก็ยังไม่เคยดูแต่แบบได้ยินผ่าน TikTok บ้างแต่ยังไม่เคยดู MV เต็ม
ฉันไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยดู MV EQ ล่ะ
ผ่านผ่าน TikTok เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ดูไม่ได้ฟัง
อืม
โอเคนี่ก็คือเป็นฟลตของพวกเราเลยนะคะ คือช้าหน่อยแต่มาแน่นะ
ถู
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่คิว กับเพลง
ใจจงมั่น
มาอ่ะหนึ่งสองสาม
มาแล้วค่ะ ใจจงมั่น
อุ้ย
<laughs> ชุดโคตรปางทิพย์อ่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้โห
คือได้ผ่านผ่านก็รอนะ ตัวเต็มคือแบบ
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน
คนลุก ยี่ห้อปังทิพย์อะเนาะ
เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
อุ้ยแค่ขนลุกมาก
โคตรปางทิพย์
ยี่ห้อปังดิบเขาการันตีจริงๆนะ
โอ้
โห คือแบบเจ้าหญิงในป่าปะ
จริงสโนไวท์สโนไวท์
ไม่ผิดหวังจริง
เพิ่งรู้พี่เก่งร้องเพลงได้
แกขนตรงนี้ฉันลุกคอฉันลุกเลยเสียงเก่งคือโหดมากอ่ะ
ๆ story เขาดีเนาะ
inner เจ้าหญิงจริง
เออ
ทางข้างหน้าจะเป็นฉัน
สโนไวท์จริงอะ
ภาพสวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือใครทำดูมันดีปะ
อ๋อ ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะของดูมันดีนะ
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น
ปัง
แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
โห
ขอแค่ใจจงมั่นเรา จะผ่านพ้นไป
ดังสายในผู้พันสองหัวใจเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบ
คือชอบมากมันเป็นแบบขาวดำอะ
เออเออเออ
เนาะแบบ
สิ่ง
มันเหมือนนิยายจริงๆอ่ะ
เออ เป็นสองสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันแต่มาบรรจบกันอะ
เฮาสิผ่านพ้นไป
อุ้ยขนลุกจริงๆนะ
แม้จะคำสาปร้าย
โหหน้า
อุ้ยเพลงภาษาอีสานปะ
จับมือกัน
ใช่ภาษาอีสานอุ้ยแล้วเพิ่งรู้ว่ามีภาษาอีสานด้วย
เจ้าจำเอาไว้เด้อคนดี
เลิศไหมคนเหนือทั้งสองแต่ร้องภาษาอีสาน
อ๋อ
เปลี่ยนผันแปล
อุ้ยแกดนตรีมันทำให้เราแบบ เนาะ
เออมันอินอะ
ทำไมฉันชอบเขาแต่งชุดแบบสี earth tone เก่งดูแบบย้อนยุคว่ะ
เออ คือหน้าเขาคมไง
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรถ้ายังมีฉัน เราจะผ่านพ้นมันไปฉันเชื่อ
น่า
ฉันให้เลยล่ะ
นั้น
จริง
แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
โอ้
ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ดังสายแนนผูกพันสองหัวใจเธอยังมี
คือเพิ่งรู้ว่าเก่งร้องเพลงได้แล้วร้องแบบร้องกับปางทิพย์อะ
อืม
เออ คือแบบไม่ตายอ่ะไม่ตายปางอ่ะ
จริง
สิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
โอ้โห
ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้น
โอ้โหซีนนี้
ถูกต้องไหมต้องไหม อาจจะยัง
เจ้าชายมาก
เออ เออไปแล้ว
ใจจงมั่นนะคะของเขมจิรากับคุณเก่งและคุณปางทิพย์
ถูก
เป็นไงครั้งแรกกับเพลงนี้
คือต้องบอกว่าฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันมีเพลงนี้
รู้ตลอด
รู้ทุกเรื่อง
อ่ะ
เราอยู่ซีนวงในตลอด
รู้ทุกเรื่อง
ไม่เอาหมายถึงว่าเราติดตามตลอดไงรู้ว่า
อ่าอ่า อ่านี่เป็นแฟนคลับตัวจริง
อ่ะเห็นไหมล่ะ
อ่าพูดเลยพูดเลย
คือแบบว่ารู้ว่าเออเขามีเพลงเนี้ยในซีรีส์ด้วยแต่ว่ายังไม่เคยดูตัวเต็ม
เออ
MV เต็มดูแบบผ่าน TikTok บ้างอะไรเงี้ย
อืมสรุปคือ ดูแล้วหมดแล้ว
<laughs> ยังไม่ดู
อะไรชอบฉากไหนสิ
ชอบชอบซีนอ๋อมันจะมีซีนหนึ่งที่พี่เก่งอยู่ขวาแล้วปิงอยู่ซ้าย
อืม เออ
แล้ว location ข้างหลังอ่ะข้างหลังที่เก็บเป็นป่าแต่ว่าข้างหลังน้ำปิงอ่ะมันเป็นโล่งเป็นท้องฟ้าอะไรเงี้ย
เอออุ๊ย
รู้สึกว่ามันแบบ มันคือสองฝั่งที่ contrast แต่เข้ากันได้อะ
เออจริงจริงจริง
ใช่ไหม มันแบบขาวกับดำอะ
เลิศ
คือฉันชอบมากคือน้ำปิงเหมือนแบบเจ้าหญิงในป่า
อันนี้ก็
เหมือนไม่มีจริง
คือแบบ สโนไวท์ที่ไวท์ที่ขาวจริงๆอะ
แล้วชอบอีน้ำปิงคือเป็นแบบนี้
ใช่แบบจริตแบบ ถูก ฉันให้เลยล่ะ
คือมันจะมีคนนะที่เป็นแบบทำแบบนี้มันจะเหมือนอะไรรู้ปะล้อเลียนกระเทยอะต้องพูด
เออ
มันจะเหมือนล้อเลียนกระเทยแต่ของชีเหมือนจริตที่เป็นแบบเจ้าหญิงจาก
จริง
ใช่
ข้างในแล้วออกมาแบบอย่างนั้นจริง
ถูก
หรือว่าถ้าทำไม่ถึงอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนอันนั้นอ่ะ
ๆกระเทยตลกก็ยังไง
หรือเธอเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้อย่างงี้
เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ใช่แต่มันเป็นแบบ
ซึ่งก็ได้เราก็รับได้
เราก็รับได้ไม่แต่
แล้วเราก็ชอบ
คือ inner ที่ชีหมายถึงว่า inner ที่จะสื่อคือเขาไม่ได้ทำให้มันดูตลกหรืออะไรมันทำแบบ
เออ
แต่ดูดีดูดีดูดี
inner จากเจ้าหญิงอะไรจริงๆอะแล้ว EQ ยังไงครั้งแรก
ชนะชอบภาพรวมคือปกติอะฟังปางทิพย์ตั้งแต่สาวนาสั่งแฟน
โอ้
โอ้ยเออ
โห
นี่นี่ดูจริงดูจริง
The Voice นะคะ
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนที่พูดเลยว่าก็ไม่รู้ว่าพี่เก่งร้องเพลงได้แล้วลองกับปางทิพย์อะคือไม่จมไม่ตาย
เออ ยากนะเอาพูดตรงยากนะ
อืม
จริง
เสียงปางทิพย์คือจะใครมาประกบมันโอ้โห
อืม ใช่ชีดีไซน์การร้องดีมาก
เรารู้อยู่แล้วว่าพี่ปางทิพย์เสียงเขามันไม่ใช่แบบธรรมดา
เฮ้ อ
อาจจะอย่างนะอย่าพึ่ง
อย่าเลย แล้วพี่เก่งเสียงมันไม่ได้น้อยหน้ามันไม่ได้ทำให้เพลง
ใช่มันไม่กลบกันอ่ะ
จริง
เออ
เออ
อะไรชอบฉากไหนของ EQ
ฉากเหรอ ฉันอะชอบที่เขาจับมือวิ่งฉันรู้สึกว่าโอ๊ยชอบฉากอันนั้นด้วยเวลาที่แบบ MV แบบเนี้ยเวลามันประกอบต่างกับละครใช่ปะมันจะชอบเอาฉากในซีรีส์ในละครอะมารวมซึ่งมันแบบ
อ๋อ มันเข้ากันเนาะ
เออเหมือนคุณกระดัดอะสมัยคุณกระดัด
เออกระอะไร
กันอะไร
ดอกส้มสีทอง
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ด้วยใช่เหรอ
ไม่รู้อ๋อไปก่อน
ไม่รู้
กั้งคุณกั้งกระหลัดพลอยเชอร์มาน
อ๋อ
อ๋อสามีตีตา
สามีตีตาใช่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 เ
คุณก้างสามีตีตา
เอาเหอะ
พลงประกอบละครสมัยก่อนที่มันจะต้องมีแบบว่า
อืม
ซีนแบบ flashback เข้ามา
อ่าใช่มันแล้วยิ่งแบบถ้าเราฟังในละครนะมันจะแบบ
เออ
อิน
มึงเราร้องไห้นะตอนเด็กอ่ะ
เออ
เออ
จริง
มันอินอ่ะ
มันอินไปร้องไห้ตอนนี้ตะกี้ก็เกิดน้ำตาคลอแต่กลัวเพื่อนขำ
เออ
อ่ะสำหรับฉันครั้งแรกที่ฟังนะ คือต้องพูดอยู่แล้วว่ายี่ห้อปังทิพย์อะ มันจึ้งอยู่แล้วแต่ที่จะหาคนมาประกบอะ มันยาก
เออ
แล้วดาราซีรีส์วายพูดตรงคือบางคนอาจจะมีกระแสดราม่าว่าไม่ได้เลิศจริง
อืม
ไม่ได้มากความสามารถแค่จับจิ้นแต่วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าความสามารถทางการแสดงและความสามารถทางการร้องเพลงอ่ะ
ถูก
มันถึงจริงๆแล้วประกบนักร้องมืออาชีพอย่างพี่ปางอ่ะมันไม่ตายแล้วพี่เก่งนะพูดตรงนะ
อืม
นี่ก็เป็นนักร้องมืออาชีพได้อีกไม่นานเหมือนกัน
ถูก
ถูกไหม
ถูก
ส่วนฉากที่ฉันชอบคือฉากที่นอนซ้อนกันแล้วหัว ชนกันอะตัวไปทาง
อ๋อเออเออ
แล้วน้ำปิงอะหลับ feel เจ้าหญิงแต่เก่งอะมองจิกกล้องแล้วค่อยอ้อมจะกลับเอาหน้ามาชนน้ำปิง
แบบไปมองเธอขาอะไรอย่างงี้เหรอ
ถูกคือซีนนี้แบบมันใช่มันพูดถึงตรงๆนะมันตรงกับแบบเนื้อเพลงที่แบบว่าถึงจะลาลับไปแล้วมีคำว่าสายแนนสายแนนภาษาอีสานคืออะไร
เออ
destiny อะ
สายไหนใช่คือ Destiny
คือมันแปลไม่ได้อะแม่
ใช่สายแนนคือ Destiny คือโชคชะตาพรหมลิขิต
อ่ะ ใครแปลเป็นภาษาไทยแบบให้เข้าใจง่ายๆอ่ะเห็นทำไมหน่อย
อืม
อืม
ว่าสายแนน destiny เนี่ยมันคืออะไรถูกไหม มันใช่อ่ะ
เออ
แล้วยังไงว้าวไหมที่เพลงอีสานที่แกว่า
ใช่ คือมีเนื้อเพลงอีสาน
เออไม่เห็นรู้เลย
แต่คนที่ร้องทั้งสองอะเป็นคนเหนือ
โอ้ my god แต่เราไม่รู้สึกว่าเป็นอีสานแบบอีสานแบบ ดาราเป็นอีสานแบบ
เออ
อีสานแท้ที่ว่าเป็นอีสานถ้าไม่ตามใช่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 
เออ ไม่ลื่นหูอ่ะเออ
อีสานที่แบบไม่ขัดใจอะ
เออ feel นั้น
เออแต่เสียดาย
อุ๊ย
ยังไงต่อ
อย่างหนึ่งรู้ไหม
อะไรแม่พูดได้เลย
เสียดายว่า ถ้าน้ำปิงได้ร้องด้วยอะ จริงๆชีร้องเพลงได้เพลง
เออ
โอ้ยใช่
เพราะนะ
ฉันเคยเห็นใน
เออ
TikTok
ใช่ ชีร้องเพลงได้ ก็เลยว่า อุ๊ย หรือว่าจะมีแบบเพลงที่น้ำปิงร้องปล่อยออกมาหรือเปล่า
อาจจะปล่อยมาเรื่อยๆเนาะ
อ่ะก็ไม่แน่หรือเปล่า
เออ
เออรอลุ้นนะ
แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งคือแกฉันเพิ่งรู้ว่า
ใช่
ค่ายเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยตัวหลักสี่คนอะร้องเพลงเพราะหมดเลย
เออ ใช่
จริง
อุ้ยฉันขอพูดหน่อยนะฉันขอพูดหน่อยนะคือฉันน่ะเพิ่งมาเป็นแฟนคลับเมื่อไม่กี่วัน
โฟร์วัน อืม
แบบจริงๆแบบดูหนังอ่ะ
ถ้าไม่ถ่าย react ก็ยังไม่ได้ดูเราก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
เออไม่ไหนก็คือไม่รู้คือไม่รู้ติดตามใครเลยจนวันนั้นที่เราถ่าย react ครั้งล่าสุดเนี่ยมันไปตรงกับวันที่อีกวันหนึ่งอ่ะเป็นวันที่สยามที่
Busking
ที่ออกที่สยาม
อืม
เราเพิ่งรู้
แค่เพียงชั่วคราว
เออคือไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะขนาดนั้นซึ่งเพลงโบกี้ใครก็รู้ว่าเพลงโบกี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากคือเขาเหมือน
ถูก
แล้วโบกี้กับเจฟ
แต่ง เออเหมือนเขาแต่งมาให้ตัวคือโหโบกี้กับเจฟคือสองตัวพ่อตัวแม่แห่งวงการเพลงมารวมกันแต่ว่าคู่ร้องเอาไปร้องแล้วแบบลื่นหูสนอมากจนคนตกใจแล้วก็สยามก็แตกไปเลยพี่
<laughs>
อืม
ชง
สยามแตกจริงวันนั้นน่ะ
ทั้งหมดเลย
ขมวดก่อนเลย ประทับใจมาก
เออฉันประทับใจเหมือนกัน
ฉันก็ชอบ
จบโอเค
อยู่แล้ว
ทุกคนค่ะถ้าใครอยากให้ react มึงช่วยคุณ
อ่ะถ้าทุกคนอยากให้
<laughs>
react เพลงไหนหรือว่าซีรีส์อะไรถ้า
เออ
ยังไงก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์กันมานะคะทุกคนสำห่
ใช
ตรงนี้เลย
รับวันนี้พวกเราเพื่อนปากอุ้ยทำหน้าปกยัง
ไม่อ่
ยัง
เออยัง
า
เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ปกก่อน
ทำรูปหน้าปกก่อนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เพื่อนปาก
อ้าวไม่ตามบีบเลย
ไม่ไม่ไม่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม อุ้ยน่ารักกันหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
อ่าแบบหนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
แล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนเนี้ยก็อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
วันนี้บ๊ายบายค่ะ